เจ้าขึ้นไปเทิงห้องผมไป
ถึง
เห็ดแซ่บๆได้ไปใส่ใส่เค็มๆไอ้พวกนู้น
ยกแม่ยกแม่ นึกว่าบ่ลิ้นให้อีก
แม่มีเจ้าแม่ไหม เห็นนั่งกับคิดหอดปลาออบเด้อไว้บ่คิดหอด
อ่ะปะ เอาน้ำปลาพี่น้อง ผงชูรสใส่ไปแล้ว
ซิมบ่ได้แล้วตอนนี้ แต่สลับปลาใส่ได้ป่ะ
ใส่เกลือบ่นั่น
เกลือเน้นบ่เค็มได้ป่ะ
ฮะบ่
อืมเกลือเน้นบ่แม่นอีกเกลือรุ่นหนึ่งเด้มีสองรุ่นเด้
โอ้ใส่เกลือแล้วพี่น้องเอ้ย อ้าวความเค็มมาแล้ว
โอ้ยเจ้าจะไปใส่ไปเฮ็ด
เจ้าจะไปใส่
เอา
อยู่ใส่ล่ะ
ตื่น ไปยังกินเอาน้ำกินเนี่ย
บ่น้ำบ่มี ข่อยบ่ให้เจ้ากิน้
โอ พอท่านเอาท้องว่างๆอยู่เอาก่อนเอาก่อน
ข่อยบ่ให้เจ้ากินน้ำเจ้ายัง
อันนี้ก็ขายหลาบอ่ะ
เข้มบ่บาน
บาทนี่แม่เอ้ยบาทนี่
<laughs>
เจอแน่
เออ
ร้านนั่นเด้
เข้มบ่ติ จิบหายละบาทนี่คือเข้มคักแท้เข้มแน่แท้บาทนี่
เอาแบบนี้เอาเอาเอา
มันคือเอาอีกแล้วซิมอีกแล้ว
เอา
ซิมอีกแล้ว
หนึ่งดอกหนึ่งดอกที่ในเกียร์
เขาคือจังว่ามันเข้มอยู่
เอาดีๆ
เออ
โอ้ย
<laughs>
บาทที่นี่จาง
โอ้ยอย่าหาว่าเถอะ
มันนึงแค่มัน
เยี่ยมเจ้าเกียร์ใช่
เมื่อกี้ยังว่าเข้มอยู่ไอ้ตัวเขาใส่เกลืออีกด้วยนะ อืม
แบบแบบมา
อืม
นี่เสียบแล้ว
ให้ไป
ปลาแดกแล้วพี่น้อง
ปลาพริก
โอ้ยกุกใหม่วะ
อ่ะพ่อ
อ่าพออีกละ
เอาบัตรเอาพักใส่บัตร
บ่เอาเนี่ยบ่กินจะกินน้ำนะ
ดอก
เอาเอาผักใส่
ดอกแรกเข้มเลยเจ้
เค็มโอ้เค็มแห้งเลย
เอาผักใส่นี่เอาผักใส่
เข้มแล้วเอาเกลือใส่น้ำใส่น้ำหน่อยๆ
เอาเสียมานเอาผักใส่เนี่ย นี่ผักใส่
บ่มีผักใส่
ผักไทยบ่มี
เออบ่มีเออโอ้เบาพิษหามันเลย
พักเลยครับพัก
เออผักใส่ผักพี่น้องบาดเนี่ย ขั้นตอนสุดท้ายสิได้กินกันแล้ว อ้าวพี่น้องบาดนี่แซ่บแซ่บ
ต้มหอยตำส้มตำบานนี่แซ่บ
อืม พ่อพี่น้องปรุงเรียบร้อยรสชาติคือเก่าครับมาตรฐานเข้ม